สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass Gaming นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนั่นก็คือคลิปสอนเล่นดาบโล่ให้เป็น master กันเลยนะครับถ้าเพื่อนๆหลายคนนะครับติดตามคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับจะรู้ว่าผมเนี่ยชอบเล่นดาบโล่มากๆเลยเรียกว่าเป็นอาวุธ main ของผมเลยก็ได้นะครับแล้วดาบโล่เนี่ยหลังจากมันถูก buff ขึ้นมานะครับท่า Perfect Rush ของมันนะครับกลายเป็นท่าที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับมี motion value ที่สูงกว่า True Charge Slash แล้วนะครับถ้าเราสามารถใช้ท่า Perfect Rush กดติดทุกฮิตแล้วก็โจมตีโดนทุกฮิตนะครับแรงมากๆเลยโอเควันนี้เราจะมาดูกันเลยนะครับว่าเทคนิคการเล่นดาบโล่ลึกๆเป็น Advanced กันเลยเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับอันนี้เนี่ยผมเล่นใน PS4 นะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆที่เล่นใน PC นะครับถ้าผมบอกว่าปุ่มสามเหลี่ยมปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็หมายถึงการโจมตีเบานะครับโจมตีเบาของทาง PC จะเป็นคลิกซ้ายนะครับถ้าผมพูดว่า O หรือว่าวงกลมเนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีหนักก็คือการคลิกขวานั่นเองนะครับแล้วที่เหลือก็คือ R2 R2 จะเป็นการตั้งการ์ดนะครับส่วน X ก็จะเป็นการกลิ้งนะครับกลิ้งหลบนั่นเองโอเคเรามาเริ่มกันตรง Basic Move ของ Sword and Shield กันเลยดีกว่านะครับหลักๆมันก็จะมี combo อยู่2 combo ด้วยกันนะครับก็คือ combo สามเหลี่ยมกับ combo วงกลมนะครับ combo แรกก็คือ combo สามเหลี่ยมนะครับถ้าเราตีกดสามเหลี่ยม3ครั้ง มันก็จะเป็น combo สามเหลี่ยมนะครับ combo นี้ผมแนะนำว่าให้เราใช้แค่ 2 ท่าแรกก็พอนะครับไม่ต้องใช้ Sword and Shield Combo ท่าสุดท้าย ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะมี motion value ที่ค่อนข้างต่ำนะครับรวมไปถึงมันยังมี animation ที่สูงด้วย DPS มันต่ำนั่นเองนะครับเราก็ใช้แค่ 2 อัน แค่นี้ก็พอนะครับ Chop กับ Side Slash นะครับต่อมานะครับก็คือ combo O ซึ่ง combo O เนี่ยมันก็จะเป็นกด O 3 ครั้งเหมือนกันนะครับแต่ผมก็แนะนำเหมือนกันว่าให้เราใช้แค่ 2 อันเหมือนกันนะครับโอเคมาดูกัน อันนี้นะครับคือ combo O ก็คือ slash นะครับกับ return stroke 2 อัน แต่ถ้าเรากด O 3 ครั้งนะครับ มันจะใส่ round slash ขึ้นไปก็คือถ้า round slash ที่เป็นการหมุนตัวไปข้างหน้า มันดีสำหรับการ repositioning ของเรานะครับท่านี้เนี่ย ถ้าเราแบบเอื้อม monster ไม่ถึง แล้วก็เราหมุนเข้าไปนะครับ มันก็จะโดนท่านี้นะครับ โอเค พูดถึง round slash นะครับ round slash จริงๆ เราสามารถกดตอนไหนก็ได้เลยนะครับ ไม่ว่าอยู่ใน combo ไหน ถ้าเรากดสามเหลี่ยมวงกลม มันก็จะเข้า round slash ทันทีเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม round slash เนี่ยใช้ตอนไหนเลยก็ได้ มันดีสำหรับการที่เราใช้ในการปรับหน้าตาปรับ repositioning ของเรานะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเข้า back step ด้วย บางครั้ง round slash ก็มีประโยชน์ในการเข้า back step นะครับ แล้วมี combo อะไรอีกบ้างที่เป็น combo basic นะครับ โดยปกติ combo ที่ผมใช้เยอะที่สุดนะครับ ผมก็จะเอา combo สามเหลี่ยมกับวงกลมมาต่อกันนะครับเป็นแบบนี้ สามเหลี่ยม2ครั้งแล้วก็วงกลม2ครั้งนะครับเป็น combo ที่ผมใช้บ่อยมากเลยแหละ combo นี้นะครับสามเหลี่ยม2ครั้งแล้วก็วงกลม2ครั้งนะครับแต่ Sword and Shield เนี่ยมันยังมี Dance Combo อีกนะครับเราสามารถกดสามเหลี่ยมต่อไปเรื่อยๆ Infinite ไปเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องหยุดตีกันเลยโอเคมาดูกัน ให้เรากดสามเหลี่ยม2ครั้งนะครับแล้วก็กดทิศทางแล้วก็สามเหลี่ยมอีก2ครั้งนะครับมันก็จะเป็น Spiral Slash กับ Thrust นะครับต่อมากันเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถกดไปได้เรื่อยๆนะครับสามเหลี่ยม2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนทิศทางแล้วก็สามเหลี่ยมอีก1ครั้งนะครับ แบบนี้หมุนไปต่อไปเรื่อยๆเลย แต่ถ้าเรากดผิดนะครับมันก็จะเข้า Sword and Shield Combo แบบนี้ซึ่งมันจะทำให้ DPS เราตกลงนะครับก็ต้องกดกันดีๆนะครับท่านี้ก็หมุนหาทิศทางกันไป มันจะเหมาะมากนะครับสำหรับการเอาไปใช้ตี monster ที่แบบเราต้องการตีตำแหน่งเดียวอะไรประมาณนี้แล้วท่านี้นะครับเป็นท่าที่มี DPS สายธาตุที่สูงที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นการโจมตีโดยใช้ดาบหมดเลยนะครับการโจมตีนะครับของ Sword and Shield เนี่ยถ้าเราใช้โล่โจมตีมันจะไม่คำนวณ damage ธาตุของเราให้นะครับมันจะคิดแค่ฝั่ง raw ของเราเลยดาบธาตุของเราเนี่ยมันจะอยู่แค่ในการโจมตีดาบของเราเท่านั้นเลยนะครับโอเคเรามาดูกันต่อนะครับถ้าเรากดหน้านะครับเราก็กด O หรือว่ากดเดินไปข้างหน้าเนี่ยแล้วก็กดวงกลมนะครับมันจะเป็นการใช้โล่ชนนะครับ combo นี้เหมาะสำหรับการใช้ KO Monster นะครับถ้าเราใช้โล่โจมตีนะครับทุกการโจมตีที่เราใช้โล่เนี่ยมันจะมี Impact Damage เข้ามาด้วยนะครับมันจะสามารถ KO Monster ได้ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของ Sword and Shield เลยนะครับ และ combo สุดท้ายนะครับทางฝั่งของ Sword and Shield Basic Combo เนี่ยผมก็จะเลือกให้เป็น combo ที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยนั่นก็คือสามเหลี่ยม2ครั้งต่อกับ O 2ครั้งนะครับแล้วเราก็จะใช้ทิศทางบวกกับสามเหลี่ยมนะครับเป็นการหมุนตัวไปตีเป็น Spiral Slash กับ Thrust นะครับแล้วก็กลับมาที่วงกลมต่อกันเลยโอเคมาดูกันสามเหลี่ยม2ครั้ง เอาใหม่นะครับ แล้วก็หมุนตัวแล้วก็วงกลม2ครั้งแล้วก็หมุนตัว แล้วก็วงกลม2ครั้งต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้ อันนี้ก็เป็น combo ที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลย ประมาณนี้เลยครับตีกันไปแบบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับสามารถกด round slash ได้ด้วยนะครับจริงๆ round slash มันก็กดตอนไหนก็ได้นะครับแต่ว่าก็ combo นี้เนี่ยเราสามารถกลิ้งออกตอนไหนก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยเป็นอาวุธที่คล่องตัวมากนะครับ Sword and Shield เนี่ย โอเคเรามาดูกันต่อเลยนะครับท่าต่อไปเป็นท่าที่สำคัญมากๆของ Sword and Shield กันเลยนะครับนั่นก็คือ back step นั่นเอง back step เนี่ยถือว่าเป็นท่าที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นท่า opening เป็นท่าที่เราใช้เปิดนะครับในการเข้าสู่ท่าที่แรงที่สุดของ Sword and Shield นั่นก็คือ Perfect Rush รองลงมาก็คือ Falling Bash นะครับจำเป็นต้องใช้ back step ก่อนเลยโอเคเรามาดูกันสำหรับการใช้ back step นะครับการใช้ back step นะครับมันจะมีวิธีการเข้าอยู่ประมาณ4วิธีด้วยกันนะครับซึ่งวิธีแรกก็คือหลังจากการโจมตีอะไรก็ได้นะครับให้เรากด หลังกับ O นะครับมันก็จะเป็นการเข้า back step กันเลยไม่ว่าการโจมตีอะไรก็ตามนะครับ กดหลังกับ O มันก็จะเป็นการเข้า back step วิธีที่ 2 ต่อมานะครับหลังจาก round slash นะครับเรากด O มันก็จะเป็นการเข้า back step อัตโนมัติเลยโอเคมาดูกัน เห็นไหมครับ แค่กด O ครั้งเดียวโดยไม่ต้องกดทิศทางนะครับ หลังจากเรา slash มันก็จะเข้า back step เลย โอเค แล้ววิธีที่3นะครับก็คือการกลิ้งนั่นเอง หลังจากเรากลิ้งนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจำเป็นจะต้องปลดอาวุธไว้นะครับ ปลดอาวุธกลิ้ง แล้วเรากด O มันก็จะทำการเข้า back step เลยเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ประมาณนี้นะครับ กลิ้ง1ครั้งแล้วก็กด O มันก็จะเข้า back step กันเลย และวิธีสุดท้ายนะครับก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือการตั้งการ์ดนะครับ Sword and Shield เนี่ยมันจะมีวิธีการปลดอาวุธได้อยู่ประมาณ 2-3 วิธีนะครับ โดยการปลดอาวุธปกติออกมา ปลดอาวุธวิธีที่ 2 ก็คือกดสามเหลี่ยมนะครับ กดสามเหลี่ยมไปกับหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้ advancing slash นะครับ อันนี้จะเป็นการเสยดาบขึ้นไป ส่วนปลดอาวุธวิธีที่3เนี่ยก็คือการตั้งการ์ดนะครับ เราสามารถปลดอาวุธโดยการตั้งการ์ดได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าการตั้งการ์ดไว้ก่อน เป็นการปลดอาวุธที่เรียกได้ว่าเป็นแอนิเมชันที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ แล้วถ้าเราเอาการตั้งการ์ดอันนี้มาต่อกับ back step นะครับ เราวิ่งมา ตั้งการ์ดแล้วก็กดหลังกับ O นะครับ มันก็จะสามารถเข้า back step ได้เลย เป็นวิธีการเข้า back step ที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ดีมากๆเลย แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่ว่าถ้าใครกดไม่แม่นนะครับ มันก็จะเป็นการตั้งการ์ดตี แบบนี้การ์ด slash นะครับ มันจะเป็นการเสียแอนิเมชันไปเลยนะครับ มันจะเสียเวลามากๆเลย ก็ต้องไปฝึกกดกันนะครับ อันนี้จะตั้งการ์ดก่อนนะครับ แล้วก็หลังกับ O พร้อมกัน แต่ถ้าใครกดการ์ดมาแล้ว แล้วก็กด O ก่อนที่กดหลังอะไรแบบนี้ มันก็จะไปตีก่อนนะครับหรือว่าถ้าใครกดผิดมันก็จะเป็นการหมุนตัวไปนะครับ โอเค เรามาดูกันต่อเลยนะครับว่า back step เนี่ย ถ้าเราเข้า back step แล้วปุ๊บ มันจะตามด้วยสกิลอะไรได้บ้างนะครับ สกิลแรกนะครับ ถ้าเรากด back step แล้วเราไม่กดอะไรเลยเนี่ย มันก็จะกลับไปที่ advancing slash แบบนี้เลยนะครับ เสยกลับขึ้นไป ท่าที่ 2 ก็คือถ้าเราเข้า back step แล้วนะครับ แล้วเรากดหลังค้างเอาไว้ มันก็จะเป็น rising slash นะครับ อยู่ตรงนี้ตำแหน่งจะอยู่ตรงด้านหลังเลย ซึ่งอันนี้ก็ดีนะครับ เป็นการหลบสกิล monster ได้ดีมากเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่าที่ 3 ก็คือ falling bash นะครับ falling bash เนี่ย ถ้าเรากด back step แล้ว แล้วเรากด O ค้างเอาไว้นะครับ มันจะเข้า charge slash แล้วก็จะสามารถเข้าสู่ falling bash ได้เลยนะครับ หลังจากนั้น โอเค มาดูกัน ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเข้าสู่ charge slash กันเลย ถ้าเราตีโดนนะ มันก็จะเข้า falling bash เลยกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ และสุดท้ายก็คือท่าที่แรงที่สุดของ Sword and Shield กันเลยนั่นก็คือ Perfect Rush นะครับ หลังจากที่เรากด back step เนี้ย ถ้าเรากดสามเหลี่ยมนะครับ มันก็จะทำการเข้าสู่ Perfect Rush กันเลยนะครับ โอเค มาดูกัน ประมาณนี้กันเลย ซึ่งเรียกได้ว่าการเข้า back step ได้เร็วนะครับ DPS เราก็จะสูงขึ้น ประมาณนี้เลยก็คือวิ่งไปนะครับตั้งโล่ แล้วก็ถอยมาแล้วก็กด Perfect Rush เลยนะครับ หรือไม่ก็จะเป็น แบบนี้ก็ได้ครับผมกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ กลิ้งแล้วก็ O นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับว่า Perfect Rush กับ Falling Bash เนี่ยมันจะมีวิธีการใช้ยังไงได้บ้างนะครับ เรามาดูทางฝั่งของ Falling Bash กันก่อนเลยดีกว่านะครับ Falling Bash เนี่ยหลังจากเราเข้า Back Step แล้วนะครับ เราชาร์จเราตีปุ๊บ ถ้าเราไม่กดอะไรนะครับ มันก็จะกระโดดลอยตัวขึ้นไปแบบนั้นเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราตามด้วย O มันก็จะเป็นการเอาโล่ชนลงมานะครับ2ฮิตรวมกันทั้งหมดเป็น 4 hit นะครับ Charge Slash 2 hit แล้วก็ Falling Bash 2 ฮิตและนอกจากนั้นนะครับ Falling Bash เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนไม่กด O นะครับเป็นการกดสามเหลี่ยม เราก็จะเป็นการเข้าสู่ Jump Slash นะครับ Jump Slash เนี่ยมันก็จะดีมากๆนะครับ มันสามารถใช้ในการกดกระโดดขี่ monster ได้ง่าย ๆเลยนะครับมันจำเป็นต้องหาขอบนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งก็ขี่ได้แล้วแหละส่วนใหญ่ โอเค เรามาดูทางฝั่งของ Perfect Rush กันบ้างดีกว่านะครับ Perfect Rush โดยหลักๆแล้วนะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ฮิตด้วยกัน 3 combo ด้วยกันนะครับ มันจะเข้าครั้งแรกด้วย Leaping Slash ก่อนนะครับมาดูกัน นี่คือ Leaping Slash นะครับ ถ้าเราไม่กดอะไรหลังจากนี้นะครับ มันก็จะค้างแล้วก็หยุดอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือท่าเปิดท่าแรกของ Perfect Rush นะครับPerfect Rush ต่อมานะครับก็คือ combo ที่1 combo ที่2 combo ที่3นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนเลยนะครับ combo 1 2 3 Leaping Slash นะครับ แล้วก็ 1 แล้วก็2นะครับ แล้วก็3ประมาณนี้เลย ซึ่งระหว่าง combo ตรงนี้นะครับ เราสามารถกลิ้งตัวออกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เราจะเอาแค่ 1 ครั้งหรือว่า 2 ครั้งหรือว่าเอาครบ 3 เลยก็ได้นะครับ มาดูกัน ถ้าเราเอาครั้งเดียวนะครับ 1 เราก็สามารถกลิ้งออกได้เลยนะครับ 2 ครั้งก็ได้ เอาโล่เสยขึ้นมา แล้วก็กลิ้งออกนะครับ หรือว่าจะเป็น 3 ครั้งนะครับ เต็มๆเลยก็ได้ ซึ่ง Perfect Rush เนี่ยความโหดของมันมันอยู่ตรงที่ถ้าเรากดชาร์จได้ตรงจังหวะนะครับ อันนี้ก็ต้องไปฝึกกันหน่อยแต่ว่าจริงๆไม่ได้ยากมากนะครับ เพราะว่ามันจะเท่าเดิมตลอด อันนี้ก็คือไม่ติดชาร์จนะครับ อันนี้คือติด อันนี้คือติดนะครับ ผมมองว่าวิธีการฝึกชาร์จ Perfect Rush เนี่ยให้เราแค่ฟังเสียงเอาก็น่าจะได้นะครับ อึ๊บ อึ๊บ ประมาณนี้ครับผม ซึ่งข้อดีหลักๆของ Perfect Rush อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเราสามารถใช้เป็น combo เดียวก็ได้นะครับ หรือว่า2 combo ก็ได้ หรือว่า3 combo ก็ได้ต่อกันนะครับ มันจะดีมากๆเลยในกรณีที่ monster ล้มนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเรามีเวลามากนะครับ Perfect Rush เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 7 วินะครับ จนถึงท่าสุดท้าย ผมก็แนะนำว่าถ้าเราทำ monster ล้มนะ ก็ให้ใช้ Perfect Rush ครั้งแรกก่อน แล้วก็กลิ้งตัวออกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยครั้งที่ 2 ประมาณนี้เลย มันจะแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ท่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการเกาะไปจับบนตัว monster ใช่ไหมครับ เราพยายามให้ monster ลุกขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปเกาะที่หัวมัน มันจะเป็นการเพิ่ม flinch threshold ของมันไปอีกนะครับ มันจะไม่ถูกนับลงไปในตอนที่มันล้มครั้งแรก มันจะเพิ่ม threshold ได้เยอะมากๆเลย การที่มันจะล้มครั้งต่อไปก็จะเร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ ประมาณนั้นเลย เราสามารถกลิ้งออกแล้วต่อกับ falling barrage ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนเลย หรือไม่เราก็เริ่ม falling barrage ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เอาก็ได้นะครับ กลิ้งออกก็ได้ leap slash แล้วกลิ้งออกก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้แบบนี้ครับ falling barrage ก่อนแล้วต่อด้วย perfect rush มันก็จะทันพอดีนะครับ ฮิตนี้แล้วก็ฮิตนี้ก็จะเกาะตรงหัวตอนที่มันกระโดดขึ้นมาพอดีนะครับ ไม่ใช่กระโดดหรอกลุกขึ้นมานะครับ monster เวลามันล้มเนี่ย โอเค และนี่ก็คือความโหดของ perfect rush นะครับ perfect rush นะครับ ถ้าเรากดตรงจังหวะเนี่ย มันจะมี animation มันจะมี motion value เพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่านะครับ จากที่เรากดไม่ตรง เดี๋ยวผมลองกดแบบไม่ตรงดูนะ เนี่ยครับ อันนี้คือแบบไม่ตรงนะครับ จะแรงน้อยลงประมาณ 2 เท่าเลย เรามาดู damage คร่าวๆของมันกันดีกว่านะครับ แบบตรงกับไม่ตรง อันนี้จะอยู่ประมาณ 863 นะครับ แบบที่ผมกดไม่ตรงเนี่ยเดี๋ยวลองกดแบบตรงดูนะครับ 7 ฮิต เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณไม่ถึง 2 เท่า แต่ว่าก็เกือบนะครับ 863 กับ 1,451 นะครับ ก็ประมาณ 70% 60% เกิน 80% นะผมว่าประมาณนั้นนะครับ วิธีการเข้า Perfect Rush นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือการเข้า Back Step ให้เร็วที่สุดก็คือการกดตั้งโล่นะครับ แล้วก็ถอยออกมาเลย แบบนี้ก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเราจะ position ของเราดีๆนะครับ ก็คือกด Rising Slash ก่อนนะครับ ก็คือการตั้งโล่ กับสามเหลี่ยมนะครับ ตั้งโล่สามเหลี่ยมแล้วก็ค่อยถอยออกมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะง่ายกว่าการกดถอยออกมาเลยนะครับ เพราะว่าการถอยออกมาเลยเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะกด O พลาดนะครับ ซึ่งเทคนิคการกด back step นะครับ หลักๆก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยน type ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน type ตรง control เนี่ยเป็น direction to นะครับ ถ้าเป็น type 2 เนี่ยเราจะแค่กดหลังนะครับอย่างเดียวเลย เพราะว่ามันจะนับว่าเป็นการ directional input ตามตัวละครที่หันหน้าไปนะครับ ถ้าเรากดหลังก็คือหลังของตัวละครนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น 1 เนี่ยมันแปลว่าหลังของมุมกล้องนะครับ ถ้าแบบเนี้ยผมหันขวาแบบนี้แล้วผมเปลี่ยนเป็น 1 นะ ถ้าจะกด back step คือผมต้องกดซ้ายนะครับ แบบนี้คือกดซ้าย แต่ว่าถ้าผมไปกดหลังเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดเป็น type 2 แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น type 2 เนี่ย มันก็จะกดหลังตลอดเวลา ซึ่งมันก็จะง่ายกว่านะครับ แต่ว่า อาจจะเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราไปนิดหน่อยนะครับ อาจจะมีท่าอื่นที่กดยากขึ้น เหมือนท่า spiral slash อาจจะกดยากขึ้นนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ต้องไปลองฝึกกันดูนะครับโอเคแต่ผมก็ใช้เป็น Type 2 นี่แหละครับเพราะว่าหลักๆเราใช้ Perfect Rush เยอะที่สุดแล้ว โอเค เกือบลืมไปนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมลืมบอกไปเลยนั่นก็คือเรื่องของ Clutch Claw นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับทางฝั่งของ Sword and Shield เนี่ยเพราะว่ามันก็ถูก buff มาเหมือนกันนะครับโอเคเรามาดูทางเรื่องของ Clutch Claw กันเลยดีกว่านะครับถ้าหลักๆในการใช้ Clutch Claw ของ Sword and Shield นะครับก็คือ Uppercut หรือว่าที่ผมชอบเรียกว่า Shoryuken นั่นเองนะครับเพราะมันเหมือนกับ Shoryuken ใน Street Fighter นะครับท่านี้หลักๆนะครับก็คือใช้ง่ายๆเลยให้เรากลิ้งนะครับแล้วก็กด Clutch Claw มันก็จะเป็นการเสยตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ Clutch Claw Uppercut ซึ่ง Clutch Claw ในปุ่มของ PS4 นะจะเป็น L2 นะครับแต่ทางฝั่งของ PC อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องกดปุ่มไหนนะครับข้อดีหลักๆของ Clutch Claw อันนี้นะครับก็คือถ้าเราสามารถใช้ Clutch Claw Uppercut อันนี้เนี่ยต่อกับ Weapon Attack นะครับมันก็จะกลายเป็นการทำจุดอ่อนไปเลยนะครับปกติเมื่อก่อนนะครับถ้าเป็นอาวุธที่เป็นอาวุธเบานะครับเราจะต้องทำจุดอ่อนถึง 2 ครั้งใช่ไหมครับถึงจะกลายเป็นจุดอ่อนแต่ว่า Uppercut เนี่ยมันถูก buff ขึ้นมานะครับให้มี Motion Value ของการทำจุดอ่อนนะครับเพิ่มขึ้นมันก็เลยเกาะแค่ 2 ครั้งนะครับหรือว่าเกาะ 1 ครั้งบวกกับ Weapon Attack นะครับจะกลายเป็นการทำจุดอ่อนไปเลยโอเคเรามาดูกัน ถ้าเราเกาะ 1 ครั้งนะครับแล้วก็กด Weapon Attack เราก็จะได้จุดอ่อนรวมไปถึงเรายังจะได้ Slinger มาด้วยนะครับอันนี้ก็คือดีมากๆเลยนะครับ Slinger เป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะครับในการออกไปล่า monster ต่อมานะครับก็คือถ้าเราสามารถเกาะได้ 2 ครั้งนะครับท่านี้เป็นท่าที่ใช้ใน maintain ในการทำ speedrun เลยก็ว่าได้นะครับ เกาะไปก่อนนะครับครั้งที่ 1 ปุ๊บแล้วก็โดดลงมานะครับแล้วถ้า monster เหนื่อยครั้งนึงเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้เราไปเกาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็นจุดอ่อนเลยเห็นไหมครับดีมากๆเลยโดยที่ไม่ต้องใช้ Weapon Attack เลยนะครับแค่เกาะ2ครั้งเท่านั้นเองเทคนิคการใช้ Uppercut หลักๆนะครับมันจำเป็นจะต้องปลดอาวุธก่อนนะครับซึ่งถ้าเราไม่ปลดอาวุธเรากลิ้งเนี่ยเราจะกด Uppercut ไม่ได้นะครับวิธีการกดก็คือให้เรากดตั้งโล่นะครับตั้งโล่ก่อนกลิ้งแล้วก็ Uppercut นะครับอันนี้จะเป็นวิธีการใช้ Uppercut ได้เร็วที่สุดเลยสมมติถ้าเราวิ่งมานะครับ วิ่งมาตั้งโล่กลิ้งแล้วก็ Uppercut เนี่ยคือเราสามารถใช้ได้เลยนะครับเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยโดยที่เราไม่ต้องมากด Advanced Slash นะครับแล้วก็กลิ้งแล้วก็กด Uppercut มันจะช้าไปกว่าเราตั้งโล่นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับถ้าตั้งโล่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับตั้งโล่ Rising Slash แล้วก็ถอยก็ได้นะครับ ตั้งโล่ Back Step นะครับหรือว่า ตั้งโล่กลิ้งแล้วก็ Uppercut นะครับสุดยอดไปเลย นี่แหละครับก็คือการใช้ Clutch Claw ของทางฝั่ง Sword and Shield นะครับ ต่อมาก็คือการใช้ Slinger นะครับ Slinger ถ้าเราเล็งปกติเนี่ย Sword and Shield มันก็จะเป็นการยิงก้อนหินออกไปปกติใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเรากด R3 นะครับกดเปลี่ยนปุ่ม Slinger เนี่ย ใน PS4 จะกด R3 แต่ใน PC อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากดปุ่มไหนนะครับการเปลี่ยนวิธีการยิง Slinger เนี่ย ถ้ามีใครรู้ก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้นะครับเพื่อนๆจะได้นำไปใช้กันด้วย ถ้าเรากดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการยกดาบขึ้นมานะครับโดยการกาง Slinger ออกด้วย มันก็จะเป็นการยิง Slinger Burst ออกไปได้เลยนะครับสำหรับ Sword and Shield เนี่ยเป็นอาวุธเดียวเลยนะครับที่สามารถยิง Slinger Burst ออกไปได้โดยที่ไม่ต้องกดการโจมตีอะไรก่อนเลย เราสามารถกดกลิ้งแล้วก็ Slinger ก็ได้นะครับ แล้วข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ Slinger ก็คือถ้าเรายิง Slinger แล้วเรากดสามเหลี่ยมนะครับมันจะเป็นการเข้า Perfect Rush โดยตรงเลยนะครับ สำหรับคนที่กด Back Step ไม่เก่งนะครับผมก็แนะนำให้ใช้ Slinger ก็ได้นะครับช่วงแรกๆที่ผมหัดเล่นผมก็ใช้ Slinger นี่แหละ พูดถึงมันก็เร็วกว่า Back Step นะครับ แต่อันนี้ก็คือในกรณีที่เรามี Slinger อยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าการกด Slinger เนี่ยมันจะระยะได้ไกลกว่านะครับได้ไกลกว่า Back Step รู้สึกว่ามันจะกดกระโดดเข้าไปได้ไกลกว่าประมาณนั้นเลย แต่ว่าถ้าเราเก็บอาวุธเมื่อไหร่นะครับแล้วเราปลดอาวุธออกมาใหม่เนี่ย Slinger เราก็จะเข้าสู่โหมดปกติเหมือนเดิมนะครับเราต้องกด R3 ใหม่ ยกเว้นว่าถ้าเราไม่เก็บอาวุธนะครับเราแค่เดินไปเดินมา แล้วเรากดเล็ง Slinger ใหม่เนี่ยมันก็ยังอยู่ในโหมดเดิมนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคเราออกไปดูในตัวอย่างจริงๆกันดีกว่านะครับใน hunt จริงๆเนี่ยว่ามันจะเล่นกันยังไงนะครับ Sword and Shield อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ Uppercut Cut Core นะครับจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยจะแค่เดินลงมานะครับกดตั้งโล่แล้วก็กดกลิ้งนะครับแล้วก็กด Uppercut ไปจับที่หน้า monster เลยแล้วก็หลังจากนั้นผมก็กดเป็น Weapon Attack นะครับเราสามารถทำจุดอ่อนได้ในครั้งเดียวเลยนะครับสำหรับ Sword and Shield และต่อมานะครับตรงนี้ผมก็เกาะแล้วก็ตบหน้า monster เพื่อจะใช้ Flinch Shot นะครับหลังจาก monster ล้มผมก็จะใช้เป็น Falling Bash ต่อกับ Perfect Rush นะครับอย่างที่ผมบอกไป Falling Bash ต่อกับ Perfect Rush เนี่ยถ้ามอนล้มนะครับมันจะมีแอนิเมชันที่เรียกได้ว่าพอดีกันกับตอนที่มอนล้มเลยนะครับแต่ว่ามันต้องดูด้วยนะครับว่ามันล้มมาจากอะไรแล้วจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อมอนมันลุกขึ้นมานะครับ Perfect Rush ที่สุดท้ายจะถูกจับตอนที่มอนมันลุกขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้แปลว่าเราจะสามารถเพิ่ม Flinch Threshold ของ monster ได้ขึ้นไปอีกนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ตอนที่มันล้มอยู่นะครับต่อมานะครับในกรณีที่เรารู้ตำแหน่งของ monster อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเดินไปตรงนั้นนะครับแล้วก็ไปตั้งโล่รอที่จะใช้ Back Step นะครับแล้วก็ต่อกับ Perfect Rush ได้เลยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ดีมากเลยนะครับก็จำ move มอนให้ได้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปตั้งโล่วาง back step นะครับเป็นการดักทาง monster ที่ดีที่สุดเลยนะครับท่านี้แล้วก็มีอีกหนึ่งเทคนิคเหมือนกันนะครับในกรณีที่ monster เหนื่อยก็ให้เราเดินเข้าไปนะครับเกาะ monster หรือว่าใช้ uppercut crush claw ก็ได้นะครับแล้วก็ปล่อยลงมานะครับแล้วก็ใช้ back step แล้วก็ตามด้วย perfect rush กันเลยนะครับโอเคก็ลองไปเล่นกันดูนะครับลองจับดาบโล่มาเล่นดูก็ได้นะครับเป็นอาวุธที่เรียกได้ว่าทำ damage ได้สูงสุดมหาศาลกันเลยนะครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะลองเล่นอาวุธใหม่นะครับจะลองจับดาบโล่ขึ้นมาก็แชร์คลิปนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเหมือนเดิมกด subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้กันอีกเลยนะครับโอเควันนี้ mattmass Gaming ก็ต้องขอตัวกันอีกครั้งแล้วนะครับไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ